อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้มาที่บ้านเกิดนะครับ ก็เลยมา เจอบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านของคุณลุงเองนะครับ ก็นานๆได้กลับมาที่มาเห็นเขาทำบ้านใหม่ก็ สวยดีครับ ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่ทรงปั้นหยาครับนี่ โอ้ ความฝันก็อยากได้แบบนี้สักหลังนะครับนี่ กำลังเก็บเงินนะครับ นี่ครับ สวยนะครับนี่ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ คุณลุงแกอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ พอดี เกษียณแล้วก็จะกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็เลยทำบ้านไว้ อันนี้บริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ สัญญาอยู่ที่หกเดือนนะครับ อันนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ รอเก็บนิดๆหน่อยๆก็เตรียมส่งมอบนะครับ สวยครับสวย ปั้นหยาดีอย่างหนึ่งคือ ความเย็นโอเคนะครับ ไม่ค่อยร้อนนะครับ เป็นหลังคากระเบื้องนะครับ แล้วก็ฝนตกไม่มีเสียงนะครับ เงียบนะครับ ทำความเย็นได้ดีนะครับสำหรับกระเบื้องนะครับนี่ แล้วก็ ทนต่อพายุนะครับทรงแบบนี้นะครับผม อ่า ทนทานต่อพายุต่อลูกเห็บนะครับ ไม่เหมือนโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นก็ต้อง อ่าอย่างว่านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ภายในนะครับผม นี่ครับ มาชมใกล้ๆก็โอ้โหอลังการนะครับนี่ อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งตกแต่งสวนภายนอกนะครับ อันนี้ พามาชมก่อน นะครับ แล้วถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็จะพามารีวิวให้ชมอีกนะครับ สำหรับคนที่ชอบบ้านสไตล์ปั้นหยานะครับ อ่าเดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยครับอ่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ล้านสองแสนนะครับผม หนึ่งล้านสองแสนครับผม บริษัทรับเหมาจัดการทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ถูกใจตรงไหนให้แก้ตรงไหน แก้ให้หมดนะครับนี่ภายในสัญญานะครับ โอเคเดี๋ยวพาชมด้านในกันครับผม นี่ครับเริ่มจากทางขึ้นบ้านนะครับก็จะมีบันไดอยู่ที่สามขั้นครับหนึ่ง สอง สามนะครับผม แล้วก็จะเป็นประตูเลื่อนนะครับนี่ ประตูเลื่อนเลยนะครับ สวยงามนะครับ ประตูเลื่อนเข้าเลื่อนออกนี้นะครับนี่ซ้ายขวาเลย โอ้โห กระเบื้อง กระเบื้องกระเบื้องสวยงามเลยนะครับนี่ อืมลาย สว่างตานะครับ โอ้โหกลิ่นสียังใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ อยู่ภายในนะครับมีพัดลมนะครับ ด้านนู้น นี่ก็จะเป็น ห้องรับแขกแน่นอนเลยตรงนี้จะเป็นโซฟาแล้วก็ใส่ทีวีน่าอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็มีสองห้องนอนอยู่ทางนู้นนะครับห้องนอนแน่นอน นี่ห้องน้ำต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนเลย อยู่ขวามือนั่นไงครับนี่คือห้องน้ำครับผม นี่ครับ ห้องน้ำก็จะเป็นพื้นหยาบๆหน่อยนะครับกันลื่น ก็มีพักเป็นที่อาบน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับ โอ้สแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ดูการเก็บงานหน่อยครับ เนียนมากครับนี่ ถือว่าฝีมือมากครับเลย ดูครับ มีที่ ระบายอากาศนะครับมีพัดลม พัดลมดูดอากาศด้วยครับ นี่ นี่นะครับ ดูครับ แล้วแต่ลายแล้วแต่ชอบครับเราเลือกเอานะครับห้องน้ำเราเราเลือกได้หมดนะครับ ใช้กระเบื้องตัวไหนเราเลือกได้หมดนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับบอกผู้รับเหมาครับจัดการให้หมดเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นชักโครกอย่างดีเลยนะครับนี่ ไซส์จัมโบ้นะครับ นี่มีที่แขวน ผ้าเช็ดตัวนะครับ โอเคนะครับภายในยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เสร็จแล้วแหละครับแต่เหลือเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ ห้องโล่งแล้วก็จะมีห้องครัวนะครับนี่เดี๋ยวพาชมห้องครัว ห้องครัวเป็นประตูเลื่อนกระจกนะครับนี่ ทำกับข้าวทำอะไรตรงนี้นะครับ เป็นซิงค์นะครับ ซิงค์ปูนอย่างเดียวเลยนะครับปูได้สวยมาก ทำกับข้าวไปก็มองไปบรรยากาศด้านนอกได้นะครับนี่เปิดหน้าต่างทำไปได้เลย นะครับนี่ สวยงามนะครับ มีที่ล้างจานเป็นซิงค์แบบสำเร็จนะครับ แบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ สามารถซ่อมบำรุงง่ายนะครับ เวลาไม่ ท่อตันท่อน้ำตัน หรือ ผุพังแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นประตูออกไปด้านหลังนะครับนี่ นี่ครับ เจ้า นะครับ นี่ครับภายใน สวยครับนี่ มีไฟ ดาวไลท์สี่ตัวโคมไฟหนึ่งนะครับนี่ งานฝ้าก็ได้เนียนดีนะครับงานฝ้า นี่ครับเขาจะเอาที่ช่องบำรุงมาอยู่ตรงห้องครัวนะครับ เวลามีไฟมีตรงไหนขาดเขาก็เปิดช่องนี้ได้ นี่ครับ มาหลบอยู่ที่ห้องครัวนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นฝ้าหลุมนะครับนี่ฝ้าหลุม นี่ครับไม่มีรอยต่อเลยนะนี่ เนียนกิ๊บเลย สวยงาม ผมว่าเสียดายอย่างเดียวเนี่ยพัดลมมันมาตั้งอันเดียวนะครับมันโดดๆเงี้ย ที่จริงมันไม่จำเป็นนะครับนี่พัดลมอย่างเงี้ย ถึงเวลาฝุ่นมันก็ไปเกาะ ทำความสะอาดยากนะพวกนี้นะครับ ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้ครับมันอยู่ อันนี้อยู่บ้านนอกเราไม่ต้องใส่หรอกเปิดหน้าต่างเปิดอะไรแล้วก็ พัดลมตั้งพื้นดีกว่านะครับ นี่ครับ เพราะว่านี่มันอยู่นี่ครับอยู่โล่งๆเลยครับนี่ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนา นี่ครับ อยู่สูงด้วยครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ จะพาชมห้องนอนก่อนนะครับ นี่ครับประตูก็ลายสวยนะครับนี่ นี่ห้องนอนนะครับ ปึ๊บโอ้โห ลายพื้นก็คล้ายๆกับลายข้างนอกนะแต่ก็หรูหรานะครับเนี่ยสไตล์ ห้องนอนสไตล์ วี ไอ พี เลย นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับโอ้มีห้องน้ำด้วยครับทุกคน ดูครับห้องน้ำครับนี่ห้องน้ำก็เหมือนกันกับด้านนอกนะครับ นี่ฮะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับลายเดียวกันเป๊ะ นี่ครับ ติดกันนะครับ แต่นี่จะเป็นห้องนอนพร้อมด้วยห้องน้ำนะครับ ก็จะสะดวกสบายนะครับเวลากลางคืนไม่ต้องลุก ที่จริง มีห้องน้ำอันเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นบ้าน ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับห้องนอนห้องนี้ เดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับ ดูห้องนี้ครับ อ้าวโอ้มีที่ดูดด้วยครับนี่ประตูมีที่ดูดด้วยครับมีแม่เหล็กดูดด้วย ตกใจหมดเลย อ๋อนี่ครับนี่ครับนี่มันดูดมากเลย กันลมกันอะไรครับ เปิดไว้ตลอด นี่ครับ นี่ครับกระเบื้องก็เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นนี่ห้องนอนอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ สวยครับสวยครับ มีปลั๊กให้สอง สองทีมเผื่อห้องนอนนะครับซ้ายขวาชาร์จแบตนะครับนี่ก็เป็นที่นอนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นทีวีนะครับนี่ก็เป็น ทีวีแล้วก็ปลั๊กเสียบนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เป็นปลั๊กไฟนี่ครับไฟ โอ้ ไฟมีสาม step นะครับ เห็นไหมครับนี่ มีสีส้มสีขาว แล้วก็สีอ่อน เห็นไหมครับโอ้โห พร้อมเบ็ดเสร็จนะครับนี่ ชุดไฟเขานะครับ สุดยอด ถือว่าโอเคนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นทีวีแน่นอนเลย นะครับ อันที่จริงอ่ะทีวีน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ น่าจะทำทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ เวลานั้นเราก็นั่งตรงนี้นะครับ สบาย ครับแล้วแต่ครับแล้วแต่คนชอบนะครับ อะไรห้องนอนห้องหนึ่งครับเดี๋ยวพาชมห้องนี้ ปึ๊บโอ้โห ห้องลายเหมือนกันเลยห้องนอนนี่จะกระเบื้องลายเดียวกันเลยครับสามห้องนอน นี่ครับสไตล์เหมือนกันเลย นะครับไม่มีอะไรมากเหมือนกันเป๊ะ สวยครับ โอเคสำหรับภายในนะครับ โอเคนะครับผม ส่วนนี้คือหลังหลังบ้านนะครับนี่ หลังบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะมีห้องน้ำสองห้องน้ำติดกันนะครับนี่ ข้างหลังก็จะเป็น สวนครัวสวนหย่อมนะครับนี่ มีพื้นที่ว่างอยู่เยอะเลยครับ ปลูกผักปลูกอะไรอยู่ข้างหลังได้นะครับนี่ นะครับตรงนู้นเป็นห้องครัวครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูข้างหน้าอีกครับ ทรงนี้กำลังมาแรงนะครับนี่ทรงปั้นหยาครับ หลังจากที่โมเดิร์น เข้าติดตลาดแล้ว แล้วก็มาเริ่มมาฮิตช่วง ปั้นหยานะครับเพราะว่า หลังคากระเบื้องมันจะทำความเย็นได้ดีกว่านะครับ เพราะทรงโมเดิร์นเขาอาจจะ ใช้เป็นเมทัลชีตนะครับหรือสันไทยนะครับ ก็อาจจะให้ร้อน บ้านจะร้อนกว่านะครับแต่อย่างเงี้ยบ้านจะเย็นแล้วก็จะเงียบนะครับ เงียบนะฝนตกมาก็จะเงียบนะครับ นี่ครับ อ่า ราคาอยู่ที่ล้านสองนะครับอ่าพอดีได้ราคามาก็ ราคาบ้านอยู่ที่ล้านสองนะครับเสร็จสับ หมดทุกอย่างนะครับนี่พร้อมเทฟุตบาทให้ด้วยนะครับนี่ ล้านสองนะครับถือว่าไม่แพงนะครับนี่สำหรับ คุณภาพในการทำนะครับ ดูจากฝีมือแล้วสุดยอดนะครับ เก็บงานได้ดีนะครับนี่ ก็มีช่วงหนึ่งเห็นว่าได้แก้งานนะครับเขาก็แก้ให้นะครับ เจ้าของบ้านก็ไม่ได้อยู่นะครับเจ้าของบ้านอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ มาดูแต่ละครั้งเดือนละครั้งนะครับ ถ้าไม่ถูกใจแกก็ให้แก้เขาก็แก้ให้นะครับผู้รับเหมานะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งงานนะครับเห็นว่าอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นี่เตรียมส่งงานนะครับ แล้วเทฟุตบาทเสร็จก็ส่งงานนะครับ โอเคนะครับนี่ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมารีวิวให้ชมอีกนะครับนี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมบ้านสวยๆนะครับนำมาฝากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ฟาร์ม เจริญทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ